ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพไปยังอาจารย์พระครูศรีรัตนธรรมวิเทศ เจ้าอาวาสวัดศรีรัตนาราม แมนเชสเตอร์ ประเทศอังกฤษ ขอโอกาส ท่านพระครูวินัยทรเกรียงศักดิ์ ทิติสัมปันโน รักษาการเจ้าอาวาสวัดศรีรัตนาราม ประเทศอังกฤษ ขอถวายความเคารพไปยังครูบาอาจารย์ทุกท่าน และขอเจริญพร ญาติโยม ผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลาย วันนี้ก็มาเจอมาพบกับรายการเสียงธรรมจาก Uk โดยพระมหาพัชรพลอารยธรรมโม ในชื่อว่าธรรมะธรรมดา ก่อนอื่นก็ขอถวายความอาลัยไป ยังพระเดชพระคุณหลวงพ่อ สมเด็จมหารัชมังคลาจารย์ อดีตผู้ปฏิบัติหน้าที่แทน สมเด็จพระสังฆราช อดีตที่ปรึกษามหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดปากน้ำ อดีตประธานสมัชชาคณิตสอน อดีตประธานอำนวยการโครงการหมู่บ้านศีลห้า และขอแสดงความอาลัยไปยังแม่ชีสันตนี ผู้ที่มีอุปราคุณต่อ อุบาสกอุบาสิกาที่สนใจธรรมะแห่งธรรมเสถียร สถาน วันนี้อาตมา ก็มาทำหน้าที่เหมือนอย่างเคย ก็คือว่าทุกๆสัปดาห์เราก็จะมีการพูดธรรมะ เล็กๆน้อยๆที่เป็นประโยชน์ง่ายๆ แล้วก็เน้นให้ญาติโยมทั้งหลายเนี่ยสามารถเอาธรรมะ ง่ายๆเอาไปใช้ได้จริงๆในชีวิตประจำวัน วันนี้ก็มากับ พระจร ธรรมวโร ก็ได้จะได้พูดภาษาอังกฤษเป็นธรรมะ พูดธรรมะภาคภาษาอังกฤษ และวันนี้ที่สำคัญได้ รับ ได้รับความอนุเคราะห์ จาก พระผู้มีชื่อเสียงใน สื่อออนไลน์ ท่าน สามารถใช้สื่อในการเผยแพร่ธรรมะ แล้วก็เข้าถึงผู้คนมากมาย ถ้าหากว่าญาติโยมติดตามก็เป็นแฟนคลับของหลวงพี่กาโตะก็ อาจจะเคยได้ยิน ธรรมะง่ายๆสไตล์หลวงพี่กาโตะ เมื่อกี้ท่านเข้ามาแล้วนะ แต่ว่าพอดีมีปัญหาเรื่องเทคนิคเล็กน้อย เดี๋ยวขอนิมนต์เข้ามาใหม่นะครับ หลวงพี่กาโตะ หลวงพี่กาโตะนะครับ ผมเคยได้ยินประวัติของท่าน ท่านก็ ออกสื่อออนไลน์ แล้วก็เคยฟังท่าน ท่านบอกว่า ท่าน มีแม่โยมแม่ป่วยเป็นมะเร็ง แล้วก็ พอจบการศึกษามัธยมปลายม หก แล้วก็ไม่เรียนต่อออกมาดูแลแม่ แล้วก็มาบวชเป็นพระ แล้วก็สามารถจะใช้สื่อ สื่อธรรมะถึงญาติโยม นี้ก็เดี๋ยวจะได้พบกับท่าน อ่า ช่วงนี้ขอให้หลวงพี่เข้ามาเลยครับ ได้ อ่า พอดี อ่า ปรับเรียบร้อยแล้วครับ เข้ามาได้เลยครับ ได้ทักทายกับญาติโยมที่อยู่ทางอังกฤษ แล้วก็ผู้ติดตามรายการเสียงธรรมจาก Uk John, you can talk uh, something everybody, everyone.
Good morning, everyone, and welcome to Wat Sri Ratanaram, Manchester. And my name is Wa John Dhammavaro. And today we are having a Dhamma talk online with, uh, one of our colleagues in Thailand. And, uh, maybe at this time I can begin to tell you, I don't know if I have time just now to talk, but I can.
Okay, uh, you can talk uh, uh, Dhamma something uh, during uh, หลวงพี่กาโตะ
Yeah, um, so I can tell you a little bit about my story, which is about how I became a monk and how that happened. And about twelve years ago, I was in Edinburgh in Scotland, which is my home, and I was working. I had quite a busy day in the office, which was a small family business, and uh, I was, I had a headache, I had a migraine, and I went outside to the car to get some more files. And when I, s-, when I went outside, I met a monk standing there, and we talked a little bit, and he s-, asked me how, how I was, and I said, well, I'm okay, but I have this headache. And he said, yes.
ขยับมันอยู่มุก โอเคอ่ะ
And sorry.
อ่าเดี๋ยวถ้างั้นพอดีหลวงพี่กาโตะเข้ามาแล้วนะครับอ่าถ้างั้นอ่าขอนิมนต์หลวงพี่กาโตะเลยครับอ่าพอดีพอดีในระหว่างที่ว่ารอหลวงพี่อยู่เมื่อกี้ก็ให้ท่านจรได้พูดธรรมะเล็กๆน้อยๆแนะนำตัวไปเดี๋ยวเอาหลวงพี่ก่อนเพราะว่า รายการจะได้ดำเนินไปได้แล้วหลังจากที่ว่าเสร็จหลวงพี่ได้ทักทายญาติโยมทางอังกฤษแล้วก็ให้ธรรมะกับญาติโยมทางนี้อวยพรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สักหน่อยหนึ่งแล้วก็พูดธรรมะให้กับญาติโยมพอได้ชื่นใจครับนิมนต์ครับนมัสการครับ
ขอ
ครับ
ขอกราบนมัสการท่านพระอาจารย์ครับเอ่อรวมไปถึงพระเถรานุเถระทุกรูป เอ่อขอเจริญพรนะญาติโยมแฟนคลับที่อยู่ต่างประเทศ ก็นี่เสียงนี้เป็นเสียงธรรมจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะก็ถือว่าด้วยความนึกถึงคิดถึงเพราะทราบข่าวว่าโยมจากต่างประเทศที่เป็นแฟนคลับและติดตามคลิปหลวงพี่กาโตะก็เยอะอยู่เหมือนกัน วันนี้ตัวจริงเสียงจริงนะคุณโยมนะที่คุณโยมอยู่ก็ประมาณเก้าโมงกว่าๆที่วัดเพ็ญญาติอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่ก็ตอนนี้ก็ประมาณหกอ่าสี่สี่โมงบ่ายสี่โมงกว่าๆนิดๆเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ ใกล้จะช่วงปีใหม่แล้ว เราก็เห็นอะไรหลายๆอย่างในช่วงปีนี้นะก็ให้นึกภาวนาว่า อ่าเราต้องข้ามมันได้เราต้องพ้นมันได้ นะครับคุณโยมทุกคนทุกท่านมองปัญหาให้เป็นเพียงเม็ดทรายครับ จงมองปัญหาให้เป็นเพียงเม็ดทรายถึงแม้ว่ามันจะมากมายแต่เม็ดทรายมันก็เล็กนิดเดียว ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้มันก็เห็นทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีไอ้เรื่องไม่ดีมันมีไอ้เรื่องดีมันก็ยังเพราะฉะนั้นให้คุณโยมทุกคนทุกท่านมองในเชิงบวกเข้าไว้อย่ามองในเชิงลบ นะครับในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า มันก็มีเรื่องดีเยอะมันทำให้คนได้ดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นมันทำให้คนได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้น มันทำให้คนได้สุขภาพดีขึ้นเนี่ยเห็นหลายๆอย่างคุณโยมแล้วก็ได้เห็นใจคนมากขึ้นนะทุกอย่างโควิด สิบเก้า ทำให้คนเปลี่ยนไปทำให้เห็นอะไรอะไรที่มันชัดเจนมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้น ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า อยากให้คุณโยมสวมหน้ากาก ถึงแม้ว่ายังไงก็ตามแต่เราก็ต้องระมัดระวังเอาไว้สวมหน้ากากอนามัยให้สนิท แอลกอฮอล์ใกล้ชิดติดนิสัยรักสะอาดให้ตลอดจะปลอดภัยห่างกันไว้สักพักหากรักกันถ้าพูดเป็นภาษาบ้านเราว่ากินร้อนช้อนกูต่างคนต่างอยู่มึงกับกูห่างกันสองเมตร ห่างกันสองเมตร <laughs> เพราะฉะนั้น หลวงพี่กาโตะก็อยากจะบอกว่าที่ใต้ที่ภาคในประเทศไทยก็โอเคครับคุณโยมสถานการณ์มันก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นเพราะเราจะเริ่ม เริ่มปรับปรุงตัวให้ได้ได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดเราเห็นชัดเจนว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยมันหยุด มันหยุด หยุดได้ทุกอย่างโควิด สิบเก้า หยุดได้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องนั้นเรื่องโน้นเรื่องนี้แล้วเศรษฐกิจมันก็แย่มากๆหลายคนนั่งมองหลวงพี่กาโตะแล้วนึกอยู่ในใจว่าโอ้ยท่านรู้ได้ยังไงเป็นแค่พระมารู้ถึงเศรษฐกิจ แล้วไม่ให้พระรู้ได้ยังไงตอนนี้เศรษฐกิจย่ำแย่มันลามไปถึงปิ่นโตพระแล้วนะ ตอนนี้มันลามมาถึงปิ่นโตพระแล้ว เมื่อวันพระที่ผ่านมานี่ปลาทูปลาทูปลาทูนึ่งอ่ะ มาถึงหลวงพี่กาโตะครึ่งหนึ่งแล้ว เหลือครึ่งหนึ่งแล้วปลาทูอ่ะ ก็เลยจะถามจะถามอ่าคุณโยมที่เอ่อที่เอาเอาปิ่นโตมาถวายก็เกรงใจว่าจะถามว่าโยมทำไมปลามาปลามาท่อนมาครึ่งหนึ่งแล้วล่ะ ก็กลัวว่าโยมจะว่าว่า ไม่เอาหัวมาให้กินก็ก็ก็ดีปนไหนแล้วนะเพราะฉะนั้นหลวงพี่ก็เลยตัดสินใจไม่พูดกับโยม ไปพูดกับพระข้างๆกิจแล้วบอกว่าหลวงพี่หลวงพี่ดูปลาของผมเหลือครึ่งหนึ่งแล้วหลวงพี่แกปลอบใจแล้วแกพูดเลยเออเสียดายนะนึกในใจอยู่ไม่รู้เขาแบ่งให้ลูกหรือแบ่งให้หมานะ <laughs> เนี่ยเราเห็นชัดเจนว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยมันหยุดได้ทุกอย่างโควิด สิบเก้า หยุดหยุดงานบวชหยุดงานแต่งหยุดงานหยุดได้ทุกอย่างทุกประการแต่คุณโยมจงจำไว้ว่าโควิด สิบเก้า ไม่สามารถหยุดสี่ประการนี้ได้หนึ่งโควิด สิบเก้า ไม่สามารถหยุดคนเกิดได้สองโควิด สิบเก้า ไม่สามารถหยุดคนแก่ได้สามโควิด สิบเก้า ไม่สามารถหยุดคนเจ็บได้และสุดท้ายโควิด สิบเก้า ไม่สามารถหยุดคนตายได้เหมือนที่แม่ชีสันสนีพูดให้เราฟังว่าความตายเป็นสิ่งปกติ
หลวงหลวงพี่
เป็นสิ่งที่ต้องเกิดกับทุกคน
หลวงหลวงพี่ครับขอขอนิดนึงหยุดพระสึกได้ไหมครับ
ครับ เอ่ออ่าหยุดพระสึกก็ก็น่าจะได้บ้างไม่ได้บ้างด้วย <laughs> เนี่ยเนี่ยคือคือให้คุณโยมเห็นว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นโควิด สิบเก้า มันทำให้คนตายได้ไหมทำได้มันทำให้คนตายได้แต่อยากจะพูดให้คุณโยมฟังว่า
อ้อสัญญาณ สัญญาณหายไปคุณโยม
อยากจะพูดให้คุณโยมฟังว่า
ได้
ในสมัยพุทธกาลในขณะที่พระพุทธเจ้ายังดำรงมีชีวิตอยู่มีโรคโรคหนึ่งที่มันระหาระบาดเยอะมากก็คือโรคหาที่ระบาดหนักมากในช่วงพุทธกาลแล้วโรคหานี่ก็ไปติดพระภิกษุ
อันนี้ออก
โอ้ดูท่าทางว่าเน็ตทางหลวงพี่กาโตะน่าจะมีปัญหานิดหน่อย
อ่าออกออกกระโตกไม่มีปัญหาของเรามีปัญหา
อ๋อครับ ของกล้องหลังโอเคครับพอดีเน็ตอินเทอร์เน็ตมันมีปัญหานิดหน่อยครับอ่าหลุดแล้ว
ของกระโตก ออกมาละมามาโอเคต่อเลยครับ
อ่าเน็ตของหลวงพี่กาโตะหลุดไปแล้ว
No, it's okay now. It's okay.
โอเค John do you understand he talk <laughs> No โอเคครับ
ต้องต้องขอโทษด้วยครับเมื่อกี้พอดีมีมีมีโยมโทรเข้ามาในในโทรศัพท์พอดีน่าจะเป็นนิมนต์เทศอ่าคือพูดให้ให้คุณโยมจากต่างประเทศฟังไว้ว่าในช่วงอ่าในช่วงพุทธกาลเนี่ยโรคหามันระบาดหนักแล้วมันไปติดพระภิกษุพระพุทธเจ้าทราบข่าวว่าโรคหาไปติดพระภิกษุก็เลยเสด็จไปเยี่ยมเยือนพระที่ติดโรคหาท่านอานนท์ก็เลยถามพระองค์ว่าพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าค่ะไม่กลัวโรคนี้มันจะติดพระองค์หรือพระเจ้าค่ะพระพุทธเจ้าตรัสตอบกลับไปว่าอานนท์เอ๋ยกรรมใดที่เราไม่สร้างมันมาเราจะไม่ได้มีโอกาสได้รับกรรมนั้นแต่กรรมไหนถ้าเราสร้างมันมาหนียังไงก็หนีไม่พ้นอานนท์เอ๋ยเพราะฉะนั้นจึงทำให้เราเห็นว่ากัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาจะเป็นโควิดหรือไม่เป็นโควิดมันมีสิทธิ์ตายเหมือนกันทุกคนขอคุณโยมว่าอย่างหนึ่งว่าก่อนที่จะตายสร้างคุณงามความดีเอาไว้ทำอะไรให้มันเป็นที่ประจักษ์เอาไว้
อ๋อ
ตายให้เพื่อนเสียดายอย่าตายให้เพื่อนได้อ่าดีใจ ตายแล้วต้องตายให้เพื่อนเสียดายอย่าตายให้เพื่อนดีใจหรือสะใจ ขอไว้คุณโยมนะหลวงพี่เป็นกำลังใจให้สมกับบาลีที่เขาเคยยกขึ้นมาให้คุณโยมไอ้หลวงพี่ฟังไว้ว่า อัจเชวกิจมาตปังโกยัญญามรณังสุเวนะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาควรรีบทำความดีในวันนี้เสียทีเดียว ใครจะรู้ได้ว่าความตายจะมีในวันพรุ่งนี้เราทั้งหลายจะผัดเพี้ยนด้วยมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่ไม่ได้เลยเอานะขอฝากธรรมะแบบง่ายๆสไตล์หลวงพี่กาโตะแล้วก็ขออำนวยอวยชัยอวยพรคุณโยมทุกคนทุกท่านที่อยู่ต่างประเทศ ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วง ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วขอให้คุณโยมทุกคนทุกท่านจงห่างไกลไวรัสโคโรนาจงร้างลาโควิดจิตผ่องใสให้ปลอดโรคไม่มีจามไม่มีไอให้ตับไตปอดคอหล่อลื่นดีให้พี่น้องชาวไทยใจแข็งไว้ ช่วยกันไล่โควิดจนหลบหนีพ้นแผ่นดินไทยของของธานีไปอาศัยที่ใหม่ในจักรวาล
โอ้สาธุครับ
โอมเดชานุภาพพระไตรรัตน์ช่วยป้องปัดภัยร้ายทุกสถานเป็นโอสถวิเศษสำเร็จการให้โควิดอันตรพานสลายพลันเจริญพร
พี่หลวงครับ ขออีกนิดครับ Say hello กับฝรั่งสักนิดครับ
ครับ
Say hello กับฝรั่งสักนิดหนึ่ง
อุ้ยไม่ได้เลย
เพื่อว่า <laughs> เพื่อว่าชาวต่างประเทศจะเข้าใจธรรมะบ้างครับ สักนิดหนึ่งสักนิดครับ Say hello จอห์น เอ่อ you can say hello เอ่อ with หลวงพี่กาโตะ
Hello หลวงพี่กาโตนมัสการอาจารย์
ฮัลโหลนมัสการครับ
Welcome to wel- welcome to Wat
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยเดี๋ยวต้องเรียน
<laughs>
Welcome to Wat Sri Ratanaram, Manchester, U K.
โอเค
อืม
Yeah, yeah.
ครับ พี่หลวงครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวค่อยไปเยี่ยม แล้วถ้าว่ามีอะไรนะครับ พอดีนะครับญาติโยมทางนี้มีญาติโยมบางส่วนเดี๋ยวอยากให้พี่หลวงมาเยี่ยมที่อังกฤษสักครั้งนึงนะครับ มีเวลา
ครับ
มีเวลาปีใหม่นิมนต์เลยครับ นิมนต์
ครับ
อ่า
เดี๋ยวถ้าว่าว่างตอนนี้คิวนิมนต์ตอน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 ปีหกห้าก็หรือมีมากเลยครับซึ่งเดี๋ยวถ้าว่ามีโอกาสยังไงอาจจะไปครับไปครับมีโอกาสจะเข้าไปเยี่ยมทีเดียว
มา มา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 เยี่ยมญาติโยมที่นี่เขาจะได้ให้คิดถึงครับ
ครับได้ครับกราบนมัสการลาครับอาจารย์ครับสาธุครับโยมครับดูแลสุขภาพครับเจริญพรครับ
ขอบคุณครับ อ่า ก็เป็นหลวงพี่กาโตะ ได้ให้ธรรมะเล็กๆน้อยๆกับญาติโยม พวกเรา ก็ถือว่าได้รับความอนุเคราะห์จากท่านได้พูดธรรมะแล้วก็มาเจอเป็นกำลังใจให้กันในช่วงที่ว่า อ่า อยู่ในช่วงวิกฤตของโรคระบาด ก็เท่าที่รู้กันว่าในช่วงที่ อ่า โควิดระบาด ไม่ว่าการทำมาหากิน การใช้ชีวิตก็ต้องเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นการปรับตัวก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก หลังจากนี้เดี๋ยวเราก็ดำเนินรายการต่อ เมื่อกี้หลวงพี่จรก็ได้ เกริ่นไว้ถึงว่า เหตุที่ท่านมาบวช แล้วก็แนะนำตัวเหตุที่ท่านมาบวช แล้วก็จะได้พูดธรรมะเล็กๆน้อยๆที่เป็นฉบับภาษาอังกฤษกับญาติโยมทั้งหลาย John you uh, talk continue.
Yeah. So I was telling you a little bit about my story and how it came about that I became a Buddhist and later on I became a monk. So I was telling you I was in Edinburgh maybe twelve years ago, and uh, I was working in a small family business in an office, and I was, uh, I had a headache. I had a, a migraine. And so um, I was doing some uh, invoicing, and I went outside to the car to get some more files, to bring the files into the office. And when I went outside, I saw this monk standing there who we were quite close to a Thai restaurant. He was waiting for someone to collect him. And so he just said, "How are you?" And I said, "I'm fine, thank you, but I have this headache." And he said, "Would you like to come to our temple to visit?" And I said, "Yes, I would like that very much." And uh, so I, a few weeks later, I was on my way to the temple, and I felt quite nervous and quite anxious because I was thinking, what could this t- temple be like, and what, what could it be like in a temple? I'd never been in a temple before. I'd just been in Christian churches before. And so when I arrived at the temple and I went inside, I really felt that that was my home, and I found my home. And it's an, a thing that's difficult to explain, but um, soon after that, I became involved in the life of the temple, and I was working when I was when I was not working at weekends, I would be there all the time and taking care of the temple, people coming to the temple to offer foods when there's no monks there, just me. And I this can so about four years ago,
อืม
after after having made arrangements, I came here to Wat Sri Ratanaram, Manchester.
And I took it very, very slowly. So I just uh, did, wore the white clothes and took eight precepts for uh, about four months. And then I became a novice.
อืม
And then maybe seven months later, I became a monk in Thailand. So that's a little bit about my story. It just happened because I wasn't looking for a new religion and I wasn't looking for a new job. It just happened. Um, and now I can say I'm very glad it happened. And um, I'm very glad, very happy to be here. And uh, now I'm beginning to understand a little bit more about the Dhamma, about what the Buddha taught. Which I just wanted to share with you.
Mm. John, uh, do you think Dhamma of Lord Buddha uh, can help you uh, about your life?
Yes, I think the Dhamma can help very much in the life. And I think particularly when the, we think about Four Noble Truths, the First Noble Truth, life is suffering. And we can understand that uh, sometimes we have to suffer. Uh, but if we study, if we follow Buddhism, uh, that will, that will take us to the end of suffering, um, which is what everybody wants. Everybody wants to be happy and not to suffer. So in Buddhism, we can find the answers to not suffering.
อืม อืม โอเค thank you John. ก็อาตมาจับใจความได้คร่าวๆ เพราะว่าไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเหมือนกัน จับใจความได้คร่าวๆ ก็คือท่านบอกว่าท่านเป็นโรคไมเกรน แล้วก็มีความเครียด แล้วก็มามาเจอที่วัด แล้วก็มาอยู่ที่นี่ แล้วก็บวชเป็นพระ แล้วก็รับศีล ถือศีล แล้วก็ปฏิบัติธรรมนะแล้วก็อาตมาถามไปว่าธรรมะของพระเจ้าช่วยอะไรในชีวิตของท่านได้บ้าง ท่านบอกว่าช่วยได้มากทีเดียว ความเป็นมาของจอห์นก็คล้ายๆกับอาตมาเหมือนกัน เพราะว่าอาตมาเคยมีอาการนอนไม่หลับ แล้วก็มีความเครียด มันเกิดขึ้นเองโดยที่อาจจะเป็นคนที่ชอบคิด ชอบพิจารณาอะไรต่างๆ และทีนี้เกิดความเครียดนอนไม่หลับ หลังจากนั้นเนี่ยก็คือได้คำแนะนำจากอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านบอกว่าให้ไปซื้อหนังสืออานาปานสติของหลวงพ่อพุทธทาสมาลองลองอ่านดู แล้วก็อาตมาก็อ่านแล้วลองทำด้วยตัวเองดูอ่านแล้วก็ทำตามที่ท่านบอกตามขั้นตอนอานาปานสติ ในระดับที่หนึ่งขั้นตอนที่หนึ่งมีอยู่สี่ขั้น วิ่งตามเข้าดู ลมหายใจ ทำความรู้จักลมหายใจเข้ายาวออกยาว ก็ทำได้ไม่จบทั้งสี่ขั้นหรอกแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับอาตมาก็คือว่า ช่วยได้สามารถจะทำให้อาตมาจากที่เคยนอนไม่หลับเลยบางทีสองวัน สองคืนสามวันอะไรอย่างนี้พอลองทำดูวันละประมาณสัก สามสิบนาทีสี่สิบนาที ก็สามารถจะหลับได้แล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ จนอาการนอนหลับเนี่ยหายเกือบเป็นปกติอาจจะมีบ้างบางครั้งที่นอนไม่หลับบ้างแต่ก็ดีกว่าเดิมเยอะ นี่มันมันเห็นได้ชัดเลยว่าการที่เรารู้จักใช้ ธรรมะเจ้า ที่ สามารถช่วยทั้งโรคกายและโรคใจนี้ แล้วก็ด้วยเหตุที่ มีความศรัทธาพ่อเป็นอย่างมาก แล้วก็ศรัทธาพุทธศาสนา ญาติ คน คน จะมากหรือน้อย แต่ธรรมะของพระเจ้าเนี่ยถ้าหากว่าใครได้ศึกษาแล้วก็เอาไปปฏิบัติ มันช่วยเหลือได้จริงๆใช้ได้จริงๆอย่าให้ธรรมะของพระเจ้าเนี่ยเป็นหมันด้วยการที่เรียน รู้เฉยๆแต่ไม่เอามาปฏิบัติเพราะนั่นหมายถึงว่า รู้ แต่ไม่ทำแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์รู้เฉยๆบางครั้งการรู้มากกลับกลายเป็นโทษกับตัวเองเสียอีก กลับกลายเป็นเรื่องการอวดเป็นเรื่องสร้างความมีตัวในตัวเองมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยธรรมะง่ายๆเล็กๆน้อยๆที่ญาติโยมสามารถจะเอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันประจำวันจริงๆเนี่ย เช่นที่ปฏิบัติ คฤหัสธรรมสังฆวัตถุสี่ แล้วธรรมะยากปากข้อที่สำคัญที่เราเห็นกันอยู่ ถ้าเราเคยเรียนนักธรรมตรี แต่ญาติโยมทั้งหลายอาจจะไม่ได้มีเวลาเรียนเป็นพระ ธรรมะข้อแรกเลยก็คือสติ สติสัมปชัญญะ สติสัมปชัญญะเนี่ยถือว่าเป็นธรรมะยากปากคอกแล้วก็มีความสำคัญมาก ถ้าถามว่า สติ คือความระลึกได้ สัมปชัญญะคือ ความรู้สึกตัวทั่วพร้อม แต่ ตอบได้แต่ไม่เข้าใจก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยธรรมะง่ายๆที่เรา จำเป็นต้องใช้เนี่ยพยายามทำความเข้าใจ เพราะว่ามันมีประโยชน์ในการเอาไปใช้ได้จริงๆวันนี้เวลาของเราก็มาถึง เก้าโมงสามสิบสามนาทีปกติรายการของเรานั้นเนี่ย เก้าโมงตรงที่ประเทศไทย สี่โมง อ่ะ เก้าโมงตรงที่ประเทศอังกฤษ สี่โมงตรงที่ประเทศไทย อ่า แล้วก็จาก เก้าโมงตรงจนถึง เก้าโมงสามสิบ ก็เราใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีเพื่อที่จะพูดธรรมะเล็กๆน้อยๆกัน วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณไปยังหลวงพี่กาโตะพระพงศกรจันแดงที่ท่านอุตส่าห์อนุเคราะห์มาพบเจอพบปะกับญาติโยมให้กำลังใจกันในช่วงยุคโควิด สุดท้ายนี้ก่อนที่จะจบลงอาตมาก็ขอให้จอห์นได้พูดอะไรเล็กๆน้อยๆก่อนจบแล้วก็ให้พรกับญาติโยมที่กำลังฟังอยู่ทุกๆคน John, you can talk a little bit and blessing for everyone.
Yes, so today we are welcoming all of you here to the temple Wat Sri Ratanaram, and uh, we would like to give you a blessing uh, so that you can take this strength that you get from this talk out into your day, and you can share what you have learned with the people. And um, so I give you the blessing.
Okay.
Sabitiyo vivajantu sabbarogo vinasatu mate bhavatvantaraya
วิวัสสันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโน
sukhi bhava abhivadana sili sanichang yajataro
จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
dhamma vadanti ayuvano sukham
พลังวันนี้รายการทำเสียงธรรมจาก
balang.
Uk ก็หมดเวลาลงเพียงแค่นี้ ขอเจริญพรกับโยมทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมรายการเสียงธรรมจาก Uk สาธุ สาธุ สาธุ